สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราไม่ได้ทำอะไรเราจะมาเปิดช่องใหม่กันค่ะ เรามีช่องช่องชื่อว่าขวัญใจใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น แท็บเล็ตนั่นเองเดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูแท็บเล็ตของเรานะเพราะมันเครื่องใหญ่มาก ดู เครื่องใหญ่มากค่ะทุกคน เครื่องใหญ่แบบ ใหญ่มาก เราจะไม่ใช้โทรศัพท์เลยนะคะ จะใช้แท็บเล็ต มันก็จะมี มีอะไร เดี๋ยวนะคะสามสองหนึ่งปิ้ง นี่ครับปากกา สามสองหนึ่งก็เขาเราใส่ตาสั้นนะคะสามสองหนึ่งปิ้ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะสามสองหนึ่งปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้ง นี่ค่ะเราจะ มาดูกันนะคะแล้วก็จะมาใส่แว่นไปทะเลกันสามสองหนึ่งปิ้งคนเดี๋ยวทุกคนวันนี้เราจะไปทะเล นะคะ สามสองหนึ่งปิ้งทำไมทุกคนทุกคนเดี๋ยวนะคะหมวกเราหายไปอ๋อลืม
โอ้ยยังเล็กที่ใส่เมื่อวานยังมากองอยู่พื้น
สามสองหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่จะเอาหมวกนะคะสามสองหนึ่งปิ้ง
เก็บอยู่คืออะไร
เราต้องปิ้งตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาก่อนนะคะเพราะว่า
ติดน้ำแข็งที่เราล้างพ่อไม่แน่ยังได้เก็บมาเหรอ หนุ่มบอกห้องใหม่
เรา เรายังไม่ไปทะเลใช่ไหม
ขวดน้ำกับแก้วพลาสติกเราเอาไป
เดี๋ยวเราถ่ายภาพมาให้ดูนะคะ
ไหม พ่อก็ซื้อน้ำแข็ง
วันนี้การไป
เราไปซื้อน้ำแข็งใส่
วันไปทะเลครั้งที่สอง
แก้วพลาสติกแก้วอะไรตัวนี้เอาตอนนั้นสายไม่เจอ
บ๊ายบาย